เที่ยวญี่ปุ่น 9 คืน 10 วัน 4 เมืองฉบับเที่ยวเองค่ะ เราออกเดินทางกันตอนกลางคืนนะคะ วิวมุมสูงของกรุงเทพสวยมากเลยค่ะช่วงกลางคืน เราใช้เวลานั่งเครื่องประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เพื่อไปลงที่เมืองฟุกุโอกะค่ะ ที่แรกที่เราจะไปนะคะ ก็คือศาลเจ้าคูชิดะค่ะ โดยเราจะนั่งรถไฟนะคะจากฟุกุโอกะ Airport นะคะ ไปยังสถานีกีออนค่ะ เดินอีก 5 นาทีก็จะถึงศาลเจ้าค่ะ โดยที่นี่นะคะ เขาจะมาขอพรเรื่องธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองกันค่ะ จากนั้นเราก็ไปหาอะไรกินกันที่ตึกราเมงข้อสอบค่ะ กดออเดอร์ได้จากตู้เลยค่ะ
お待たせいたしました。こちらの奥のお席ご利用ください。
เข้าซอยเล็กๆไปหาที่นั่งของเราได้เลยค่ะ อิ่มแล้วเราก็ไปกันที่วัดนันโซอินค่ะ เป็นวัดที่มีพระนอนชื่อดังค่ะ มื้อเย็นนะคะ เราก็มาหาอะไรทานแถวแถวโรงแรมค่ะ เป็นร้านสไตล์บาร์นะคะ เมนูญี่ปุ่นล้วนค่ะ จิ้มเอา อาหารอร่อย เครื่องดื่มเลิศค่ะ หลังจากนั้นเราก็กลับเข้าพักโรงแรมค่ะ เราพักโรงแรมในเครือ APA นะคะ การเดินทางวันแรกจบลงเท่านี้ค่ะ สำหรับการเที่ยวด้วยตัวเองในญี่ปุ่นไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ เราจะไปไหนกันต่ออย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ